สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเทนจาก TEN X OLDBOY อีกรอบหนึ่งครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปรีวิว Jack Purcell ปี หกศูนย์เจ็ดศูนย์ ครับ วันนี้เป็นวันที่ดีมากเลยนะครับ ผมได้ Jack Purcell นะฮะสี่แบรนด์จาก สี่ คู่นะฮะ มาอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันนะฮะผมก็เลยได้เกิดการคิดว่าเออเอาพวกนี้มารีวิวให้เพื่อนๆดูดีกว่านะฮะ โดยที่ในตัวแรกนะครับ นั่นก็คือ Jack Purcell จาก Converse นะฮะในช่วงปี เจ็ดสิบ นั่นเองนะฮะ และในตัวถัดมานะฮะก็คือเป็นยี่ห้อ JC PENNY นะครับผลิตช่วงปี หกสิบ นะฮะ และในตัวที่ สาม ก็คือ Lacoste นะครับผลิตในช่วงปี หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะฮะ และตัวที่ สี่ นะครับเป็นตัวที่คนไทยเรียกว่าตัวแบรนด์วินเทจนะฮะ โดยที่ผลิตบางครั้งก็ตีแบรนด์บ้าง บางครั้งก็ไม่ได้ถูกตีแบรนด์นะฮะ ผลิตในช่วงปี หกสิบ นั่นเองนะครับ โดยที่วันนี้นะฮะเราจะมาเทียบให้ดูชัดๆนะครับ ระหว่างข้อดีข้อด้อย สี่ ตัวนี้นะฮะที่ผลิตในช่วงปี หกสิบ และ เจ็ดสิบ นะฮะว่ามันมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงบ้างนะครับในแต่ละคู่นะฮะเพื่อให้เพื่อนๆนะฮะเป็นความรู้เป็นในการประกอบการตัดสินใจในการซื้อ Jack Purcell ในอนาคตนั่นเองนะครับ โดยที่เริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับ เราจะเริ่มที่ตัวผ้าใบกันก่อนเลยนะครับ สองตัวแรกนะครับก็คือตัว Jack Purcell ปี เจ็ดสิบ กับตัว JC PENNY นั้นผลิตมาจากโรงงานเดียวกันนะครับ เพราะว่าอย่างตัว JC PENNY เขามาจ้าง Converse นะฮะผลิตรองเท้าให้กับทางห้างของเขานะครับ ซึ่งก็ใช้โรงงานเดียวกับ Converse เลยนะฮะ เลยจะได้คุณภาพนะครับที่เทียบเท่ากันแน่นอนนะฮะ ต่างกันแค่ไม่กี่จุดแล้วก็แค่เรื่องการตีแบรนด์ตีชื่อออกมาเท่านั้นเองนะครับ โดยที่ในตัวผ้าใบของ สอง ตัวแรกเนี่ยผมให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะฮะ เพราะว่าจากประสบการณ์แล้วก็จากการที่ได้ใช้มันมาเป็นระยะเวลานานนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าผ้าใบของ Converse นั้นทำออกมาได้ดีมากๆ และตอบโจทย์ทนทานมากจริงๆครับ มาส่วนตัวที่ สาม นะครับ เป็นตัวที่ผมชอบมากๆเป็นการส่วนตัวนะครับ คือยี่ห้อ Lacoste นะฮะ โดยที่ตัวนี้นะฮะถ้าคนที่เขาไม่ได้เล่นลึกๆจริงๆ จะไม่รู้จักนะฮะ เพราะว่า Lacoste นั้นจะมีโมเดลที่ดังแค่ไม่กี่โมเดลนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ฟิง และเจ้าตัวโมเดล Jack Purcell นี้นะครับ จะไม่ใช่โมเดลหลักที่เขาดังของยี่ห้อเขาเลยนะฮะ แต่ตัวนี้เราได้มานะฮะ เราต้องบอกเลยว่าตัวผ้าใบของเขานะครับ การจับนะครับอาจจะไม่ได้หนาเท่ากับตัวของ Jack Purcell ของ Converse นะฮะ แต่ว่ายังอยู่ในระดับที่ใช้งานได้ดีเลยนะฮะ ผมให้ แปด เต็ม สิบ นะครับ และก็มาสู่ตัววินเทจนะฮะ คือตัวเนี้ยมันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนรู้จักน้อยในอเมริกานะครับ แล้วก็การผลิตหรือคุณภาพที่เขาใส่ลงมานะครับ อาจจะน้อยกว่าตัวทาง Converse กับ JC PENNY หรือ Lacoste นะฮะ โดยที่ตัวนี้ผมจะให้อยู่ที่ เจ็ด เต็ม สิบ นะครับ เพราะว่าผ้านะฮะมีความบางค่อนข้างบางมากๆเลยนะครับ ไม่เหมือนกับตัว Converse ตัว Jack Purcell อย่างนี้นะฮะที่แบบว่าโหมันสู้มือมากๆเลยนะครับ มันมีความสตับที่แบบมันสู้มือนะฮะเรารู้สึกว่าทอได้อย่างดีมากๆจริงๆนะครับ แล้วเราก็มาดูส่วนต่อไปกันนะครับ เรื่องของตัวเชือกนะครับ อย่างตัว JC PENNY ตัวเนี้ยมันไม่ได้มีเชือกเดิมมานะฮะ เราก็ขอใช้เป็น ตัวของ Jack Purcell ตัวนี้แล้วกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าผมก็ให้ เก้า เต็ม สิบ เพราะว่าการถักทอของเขานั้นมันทำได้ดีมากจริงๆนะครับ เขาถักได้ละเอียดมากๆเลยนะฮะ และตัว Lacoste นะครับก็ถือว่าถักได้หนา แต่ว่าตัวเส้นใยนะฮะหรือว่าขนาดของความหนานะครับ จะหนากว่าสอง สองตัวแรกแล้วก็ตัวที่สี่ด้วยนะฮะ เพราะว่าเขาทำขึ้นมาได้ค่อนข้างแบบโอ้โหใหญ่โตอลังการเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ถักทอออกมาได้ดี ผมก็ให้ เก้า เต็ม สิบ นะครับ มาส่วนตัววินเทจนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเดียวที่ผมรู้สึกไม่ประทับใจมากๆเลยเพราะเชือกของมันนะครับ ค่อนข้างเป็นเชือกที่ไม่ค่อยดีครับ เนื้อสัมผัสเป็นเนื้อสัมผัสแบบ cotton แบบนุ่มๆนะฮะ เป็นการตัดเย็บแบบโดยง่ายนะครับ ผมรู้สึกว่าผมให้แค่ ห้า เต็ม สิบ นะครับ ในบรรดาเชือกของทุกตัวนะครับ คู่นี้จะได้คะแนนน้อยที่สุดนะครับ เอามาดูที่ส่วนถัดไปกันนะฮะ ส่วนถัดไปก็คือด้านบั้นหลังนะฮะ ก็คือบั้นท้ายแบบนี้นั่นเองนะฮะ อย่างตัวเนี้ยเขาทำมาได้ลงตัวมากๆเลยนะครับ เขาทำมาได้ลงตัวมากๆเลยคือเป็นด้ายหลังสี่ตะเข็บนะฮะ แจ็คปี เจ็ดสิบ ที่เป็นของ Converse นะฮะ จะเป็นด้ายหลังสี่ตะเข็บแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีป้ายอย่างนี้นะครับ เป็นป้ายยางนูนนะฮะ จะไม่ใช่การปั๊มแบบสกรีนนะ ถ้าเป็นปี แปดสิบ เก้าสิบ จะเป็นปั๊มสกรีนใช่ไหม แต่ตัวนี้จะเป็นการปั๊มนูนนะฮะ นี่คือเอกลักษณ์ของเขานะครับ ซึ่งตรงนี้ทาง Jack Purcell ก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆเลย เรามาดูทาง JC PENNY กันนะครับ ถ้าเป็น JC PENNY ในช่วงปี หกสิบ นะครับ ที่ Converse ผลิตให้นะครับ เขาจะไม่มีป้ายหลัง เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มาเพียวๆ ไม่มีการติดป้ายหลังเลยนะครับ แต่คือยางการตั้งสี่ตะเข็บหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ คือมันดูแบบมันขาดยากแล้วมันทนทานมาก มันแข็งแรงมากๆเลยนะครับ และมาสู่คู่ถัดไปครับ นั่นก็คือยี่ห้อ Lacoste นั่นเองนะครับ ตัว Lacoste เนี่ยผมจะรู้สึกว่าเขาอ่ะมีความเป็น artist สูงกว่าคู่อื่น หรือว่ามากกว่าแบรนด์อื่นนะครับ คอนเซปต์ของ Lacoste อ่ะคือเหมือนกับมันเป็นชื่อของเผ่าอินเดียแดงนะฮะ และเวลาเขาทำอะไรแบบนี้นะครับ เขาจะมีความ create ที่สูงกว่านะฮะ เช่นเหมือนป้ายหลังอย่างเงี้ยครับเขาติดเป็นป้ายยางเลยนะ คล้ายๆป้ายยางของ Converse ปี เจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นสีแดงนะฮะ และด้านหลังเขาไม่ได้เดินด้ายสี่ตะเข็บ แต่เขาเดินเป็นไส้ตะเกียงนะครับ ซึ่งเดินไส้ตะเกียงแบบอย่างหนาเลยนะฮะ ซึ่งมันสวยมากๆนะครับ ผมให้คะแนนคู่นี้ สิบ เต็ม สิบ เลย เพราะผมรู้สึกประทับใจในความ create ของเขานะครับ แล้วมาสู่ตัวถัดมานะครับ ตัวสุดท้ายนะฮะเขาก็เดินด้ายสี่ตะเข็บเหมือนกัน แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร ความทนทานเวลาเราสัมผัสอย่างเงี้ยครับ เวลาเราสัมผัสเราจะรู้เลยว่ามันไม่สู้มือหรือว่ามันไม่เท่ากับเจ้าตัว JC PENNY กับตัว Converse Jack Purcell นะฮะ และเรามาดูที่อันดับถัดมากันนะครับ คือการสวมใส่ด้านในนะฮะ มาดูที่ตัวแรกเหมือนเดิมนะครับ ก็คืออย่างของ Converse Jack Purcell ในปี เจ็ดสิบ อย่างเงี้ยครับ เขาจะมีการจดสิทธิบัตรนะฮะ คือการทำ soft รองเท้าด้านในของเขาเห็นไหมครับ ด้านบนนะครับจะเป็นฟองน้ำ แต่ด้านล่างนะครับจะเป็นแผ่นยาง ซึ่งเขาแบบว่ามีการทำวิจัยแล้วก็ทำการแบบเขาเรียกว่าอะไรทดลองมาจนเป็นสิทธิบัตรของเขานะครับ ซึ่งในการสัมผัสอันเนี้ยคือมันนุ่มมันเนียนมือมากๆเลยนะครับ มันเนียนมือมากๆ แล้วก็ใส่ได้สบายมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับงานในปัจจุบันนะฮะคือเอาตัวเนี้ยไปใส่เดินเล่น หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงก็ยังใส่ได้ปกตินะครับ ถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะฮะ แล้วไปดูตัวถัดไปกันนะครับ ตัวของ JC PENNY เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะดี ดีแบบว่าถูกจริตผมมากกว่าเจ้าตัวของ Jack Purcell ปี เจ็ดสิบ นะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันมีความนุ่มลึกที่มากกว่าเวลาเรากดลงไปอย่างเงี้ย ตัวฟองน้ำมันจะบุ๋มลงไปรับกับมือนะฮะ ซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าแบบว่ามันรู้สึกใส่สบายมากกว่า แล้วคู่นี้ผมใส่มาประมาณ สองสาม ปีแล้ว ไม่มีปัญหาเลยนะฮะ ใส่ได้ดีมากๆเลยนะครับ และก็มาส่วนตัวที่สามนะครับ นั่นก็คือยี่ห้อ Lacoste ตัวนี้นะฮะ ผมอยากให้ดูด้านในมากๆเลยนะครับ มันค่อนข้างเป็น signature ของเขาเลยนะฮะ เพราะว่าเขานะครับอิงกับเผ่าอินเดียแดงใช่ไหมครับทำให้ soft ด้านในของเขา มันเป็นรูปการแบบว่าจะยิงธนูแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นกีฬาของชนเผ่าอินเดียแดงนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ คือยี่ห้อนี้จะมีความ create แล้วก็มีความเป็นศิลปินที่สูงกว่าทุกยี่ห้อนะฮะ เขาก็จะมีการแบบว่าเออกล้าที่จะใส่ลูกเล่นที่มีความเป็น artist อย่างเงี้ยลงมานะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย คือมันก็เลยรู้สึกว่าผมจะชอบมากกว่าทุกแบรนด์นะครับ เพราะว่าทุกแบรนด์มันก็จะเหมือนกันตรงที่มันจะมี pattern ที่ตายตัว แต่ตัวของคู่นี้ครับมันจะมีความเป็นศิลปะที่เข้ามาแฝงอยู่ด้วยนะครับ เรามาดูคู่ถัดไปกันนะครับ คือคู่นี้เราต้องบอกเลยว่างานวินเทจนะครับ มันเป็นอะไรที่ผลิตค่อนข้าง local หรือว่าเขาผลิตได้แบบว่าไม่ได้เน้นมากนะฮะว่าส่วนนั้นส่วนนี้จะต้องสวยนะครับ เหมือนกับว่าเขาผลิตออกมา ขายได้ขายอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งอย่างตัวเนี้ย soft ด้านในก็เป็นคล้ายๆแบบเป็นคำเขียนแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ ว่า Tom Arks อะไรประมาณนี้นะครับ คือเขาก็แต่งตั้งกันขึ้นมาเองเลยนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีความ create สักเท่าไหร่นะครับ แต่คู่นี้ต้องบอกได้เลยว่ามันนุ่มมากเลยนะฮะ พื้นสัมผัสมันตอนแรกผมมองเงี้ยเอ้ยมันน่าจะแข็งกระด้างหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่พอจับมาลองบิดหรืออะไรอย่างเงี้ย มีความนุ่มนะครับ ค่อนข้างใส่สบายเลยทีเดียวนะครับ และก็มาสู่ สอง จุดสุดท้ายที่สำคัญสำหรับการที่จะเป็นรองเท้า Jack Purcell นะฮะ นั่นก็คือยางกับตัวยิ้มนะฮะ เรามาเริ่มที่ตัวยางของปี เจ็ดสิบ กันก่อนนะครับ ของตัว Jack Purcell นะฮะ นี่นะครับ ผมให้ดูโดยรอบนะครับ ยางเขาหลอมมาดีมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็มียางตรงเนี้ยที่เขาว่ายางต่อนะฮะ ซึ่งยางของมันสามารถบิดงอได้แบบนี้เลยนะฮะ ถ้าทุกท่านเห็นนะ เห็นไหมฮะ ยางจะสามารถบิดงอตัวรองเท้าได้แบบนี้เลยนะฮะ โดยที่ไม่ปริไม่แตกนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้คือเขาเรียกว่าจุดเด่นแล้วเป็นจุดดังของตัว Jack Purcell Converse เลยนะฮะ ว่าทำไมคนถึงนิยมแล้วก็ชอบมันมากๆนะครับ และในส่วนเรื่องของตัวยิ้มนะครับ มันเป็นยิ้มแบบกรีดลงไปแบบนี้นะฮะ ยิ้มทำได้สวยมากๆเลยนะครับ ยิ้มของ Jack Purcell พวก Jack Purcell ในปี เจ็ดสิบ นะครับ จะค่อนข้างทำออกมาได้สวยแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวยางเนี่ยผมคิดว่าตัวเนี้ยได้สิบเต็มสิบแบบว่ายี่สิบเต็มสิบไปเลยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยผลิตในช่วงปีเจ็ดสิบแต่ตอนนี้ปีสองพันยี่สิบแล้วซึ่งมันผ่านมาประมาณห้าสิบปีแล้วอ่ะยางมันยังแบบเด้งดึงดังแบบนี้อยู่เลยนะฮะ ถือว่าเป็นแบบอะไรที่เป็น signature และเป็นความทนทานที่ Converse เขาผลิตได้แบบยอดเยี่ยมมากจริงๆนะครับแล้วมาสู่ตัวที่สองนะฮะ คือตัวยางก็เป็นการกรีดแบบเดิมนะครับกรีดเปิดอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่ายางเนี่ยผมรู้สึกว่าความเด้งหรือว่าความสู้มือจะไม่เท่าปีเจ็ดสิบนะผมรู้สึกว่าปีเจ็ดสิบเนี่ยยางจะรู้สึกว่า มีความยืดหยุ่นสูงกว่า ตัวปีหกสิบแบบนี้นะครับแต่ตัวเนี้ยก็ถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเพราะมันเป็นการหลอมแบบสมัยก่อนนะฮะ จุดเด่นที่มันจะต่างจากปีเจ็ดสิบที่เป็น Jack Purcell นั่นก็คือ อย่างตัวตาไก่อย่างเงี้ยครับเขาจะเจาะลงไปที่ตรงยางเลยนะฮะแต่ถ้า <coughs> เป็นพวกปีเจ็ดสิบอ่ะสมมุตินะถ้าตัวนี้เป็นปีเจ็ดสิบนี่ครับมันจะเจาะรอยเห็นไหมมันจะไม่ค่อยเจาะลงไปที่ตัวยางอย่างนี้ อันนี้จะเจาะลงไปที่ยางเลยนะครับซึ่งมันเป็นแบบว่า pattern ของปีหกสิบเลยนะฮะแล้วก็ข้อแตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งนะครับคือเราจะสังเกตเห็นเลยว่าตัว Jack Purcell ที่เป็นตัวปีเจ็ดสิบเห็นไหมฮะหัวตรงนี้มันจะเป็นหัวตัดเห็นไหมตัดเป็นสี่เหลี่ยมจึ๊กลงไปอย่างนี้แต่พอเป็นปีหกสิบเมื่อไหร่นะครับจะเป็นหัวมนกลมแบบนี้นะฮะเห็นไหมครับหัวมันจะไม่ตัดเหลี่ยมนะหัวมันจะเป็นมนกลมนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าผมให้สิบเต็มสิบเลยคือยางในตรงนี้สี่คู่มันควรได้สิบเต็มสิบหมดเพราะว่ามันผลิตในช่วงปีหกสิบ เจ็ดสิบและมันยังอยู่มาถึงทุกวันนี้ได้โดยที่ยังใช้งานได้จริงๆด้วยนะครับและมาสู่ตัวที่สามนะครับนั่นก็คือยี่ห้อ Lacoste นะครับตานี้จะแตกต่างจากสองคู่แรกนะฮะเพราะว่ายิ้มของมันนั้นจะเป็นยิ้มแบบแปะนะครับเป็นการตัดยางมาแปะอีกทีนึงนะฮะเห็นไหมฮะจะไม่ได้เป็นการกรีดนะฮะแบบสองคู่แรกนะครับและยางคู่นี้ผมก็บอกได้เลยว่าเจ๋งมากๆนะครับมีความยืดหยุ่นที่สูงนะครับไม่แพ้ตัว Jack Purcell ปีเจ็ดสิบเลยนะฮะ และแถมด้านข้างนะครับเขาทำยางขึ้นมาหลอมมาเป็นสามชั้นเลยนะครับซึ่งแสดงถึงความใส่ใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าการที่ทำยางสามชั้นแบบนี้ได้อะ เขาจะต้องแบบว่าคิดเลยนะครับว่าคนที่เอาไปใช้งานนะครับต่อให้ยางแตกแตกในชั้นแรกนะครับก็ยังมีชั้นที่สองชั้นที่สามอีกนะครับซึ่งผมไม่เคยเจอในแบรนด์รองเท้ายี่ห้อไหนเลยนะครับที่ทำยางสามชั้นแบบนี้นะครับถือว่ายอดเยี่ยมและล้ำมากๆเลยนะครับแล้วก็ การแบบ บิดงอของเขาอ่ะโอ้โหมันทำได้ดีมากๆเลยอ่ะมันทำได้แบบว่ารองเท้าเป็นขนมปังไปเลยนะฮะ แล้วก็มาสู่แบรนด์สุดท้ายนะครับนั่นก็คือตัวแบรนด์วินเทจยางตัวนี้ต้องพูดตรงๆเลยนะฮะว่ามันจะด้อยกว่าสามแบรนด์แรกเลยนะครับพอเรามาสัมผัสปุ๊บนะ เราจะรู้สึกเลยว่ายางของมันมีความแบบกระด้างไม่มีความยืดหยุ่นเท่าสามคู่แรกนะครับแต่ถามว่าอยู่ในจุดที่ใช้งานได้ไหมใช้งานได้แน่นอนครับเพราะว่ามันก็พิสูจน์แล้วเหมือนกันว่าห้าสิบปีผ่านมามันก็ยังเฟี้ยวอยู่ยังไม่แตกไม่ร้าวนะครับก็ยังบิดงอได้อยู่นะฮะเนี่ยมันก็ยังบิดงอได้เหมือนกันนะครับนี่ ถือว่าคู่นี้ที่ผมได้มานะครับ มันเป็นงานวินเทจที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะปกติงานวินเทจที่ได้มาตัวยางจะไม่ได้ดีเท่าคู่นี้นะครับ แล้วก็ยิ้มของมันนะครับ จะเป็นการยิ้มแบบปะเหมือนกับ Lacoste นะฮะอ่าเป็นการแบบเอายิ้มมาปะนะฮะไม่ได้กรีดลงไปนะฮะ ซึ่งสวยงามเหมือนกันนะครับ ซึ่งสวยงามเหมือนกัน แล้วมาดูที่จุดสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือพื้นข้างใต้นั่นเองนะครับ ของปี เจ็ดสิบ ของ Converse นะฮะทำออกมาได้ดีอยู่แล้วฮะ เพราะผมชอบมากๆนะครับ โดยจริตส่วนตัวนะ เขาทำออกมาได้แบบว่ามันยืดหยุ่นอะเวลาคุณจับคุณสัมผัสปุ๊บมันยืดหยุ่น แล้วมันรู้สึกว่ามันสวมใส่เกาะถนนได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วส่วนมาตัวที่สองนะฮะ จะเป็น JC PENNY ปี หกสิบ นะ เขาจะทำออกมา มันจะต่างจากตัวของ Jack Purcell ปี หกสิบ นะฮะ เพราะว่ามันจะทำสีพื้นปกติ Jack Purcell ทำเป็นสีขาวไปเลยนะครับ ขาวไปเลย แต่ตัวนี้จะทำเป็นสีไข่ไก่นะฮะ อาจจะเห็นไม่ชัดนะ เพราะผมติดโซมานะครับ แต่คือการใช้งานของตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเรายิ่งใส่ไปนานๆนะครับ พื้นตรงเนี้ยที่เป็นลายน้ำของมันอ่ะจะค่อยๆกลายเป็นเม็ดกลมๆกลมๆกลมๆมันคล้ายๆกับยางสลิดฮะที่เวลาเราใช้งานไปนานๆหรือเสียดสีไปนานๆมันจะทำให้ยิ่งเกาะถนนได้ดีขึ้น หรือว่าเกาะพื้นผิวที่เราใส่ได้ดีขึ้นนะฮะนี่คือข้อที่เจ๋งของพวก Jack Purcell ปี หกสิบ นั่นเองนะครับ เรามาดูที่คู่ของ Lacoste บ้างนะครับ คือบอกแล้วว่าแบรนด์นี้เขามีความเป็น artist สูงจริงๆนะฮะอ่ะเราให้ดูข้างนี้ดีกว่า คืออย่างพื้นเขานะครับ ก็จะมีการฉาบลายนะครับ ถ้ามองเห็นใกล้ๆนะครับ มันจะมีการฉาบลายฉาบลายนะฮะ แล้วก็ป้ายตรงกลางนะครับเขาทำเป็นสีแดงนะครับ คือเขาเลือกโทนสีที่มันตัดกันได้ลงตัวแล้วสวยงามมากๆมานะครับ แล้วก็ตัวยางนะครับ ยืดหยุ่นดีมากๆเลยนะครับ จากการที่ลูกค้าผมเคยซื้อไปใส่บอกว่ามันใช้งานได้ดีมากๆจริงนะครับ ไม่ใช่แค่ใส่เดินห้างอย่างเดียวนะครับ แล้วมาดูตัวสุดท้ายนะฮะ ตัวนี้พื้นจะมีความกระด้างไปเลยนะครับ เวลาเราสัมผัสปุ๊บอะปกติ สาม ตัวมันจะนุ่มๆใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันจะมีความแบบว่ากระด้างแข็งๆ แล้วก็ แต่คู่นี้สิ่งที่เขาทำมาพิเศษกว่าคู่อื่นก็คือ ตรงตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ยที่ปกติเจ้าอื่นเขาจะใช้การแบบเป็นป้ายยางแปะลงมาอีกชิ้นหนึ่งเงี้ย แต่ยี่ห้อนี้เขาเลือกที่จะเป็นใช้การสกรีนลงมานะครับ นี่เป็นการสกรีนนะ ซึ่งปกติแล้วผมไม่เคยเจอเลยนะฮะ ในยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ โดยที่พื้นข้างใต้แบบนี้จะสกรีนนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยใช้กัน เพราะว่ามันจะทำให้แบบพอสกรีนแล้วมันจะแตกลอกง่ายนั่นเองนะครับ แต่ยี่ห้อนี้ใช้นะฮะ ผมก็ถือว่าเป็นลักษณะเด่นที่มัน มันว้าวนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนทำกัน ผมรู้สึกให้เครดิตนะ ถ้าตรงพื้นข้างใต้ตัวนี้ก็ถือว่าเจ๋งพอตัวเลยนะฮะ ผมก็ได้ทำการรีวิว สี่คู่ สี่แบรนด์ให้ท่านดูเรียบร้อยแล้วนะฮะ คือต้องบอกว่ามันเป็นการรีวิวที่บังเอิญมากจริงๆครับ โดยที่ สี่ คู่นี้มาอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน แล้วมาอยู่ในมือของผมพอดี ผมก็เลยแบบเอ้ย ลองทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆดูดีกว่านะฮะว่ามันมีจุดด้อยจุดเด่นยังไงบ้างนะครับ โดยที่ก็จะรีวิวไปทีละส่วนแบบนี้แหละครับ การรีวิวนี้น่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆในการเลือก Jack Purcell คู่ถัดไปนะฮะหรือว่าเวลาเราไปเจอ Jack Purcell ตัววินเทจยี่ห้อ Lacoste หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะมีข้อมูลและในการตัดสินใจหรือการเลือกซื้อนะฮะ โดยที่วันนี้นะครับผมก็ได้รีวิวจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าท่านใดชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางช่องเราด้วยนะฮะ ขอร้องเลยครับ ขอนะฮะคนละหนึ่ง sub นะฮะงามๆนะครับ ขอให้นิ้วของท่านนะครับ จิ้ม subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับเรานะฮะ โดยที่วันนี้เราก็ได้จบไปแล้วนะฮะ เราได้รีวิวจบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ดูมากๆเลยนะครับ และรอดูคลิปถัดไปกันนะครับ ผมมั่นใจว่าต้องเจ๋งไม่แพ้คลิปนี้แน่นอนครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีสวีดัสสวัสดีครับ